ใช่ไหมวะ
คุ้นๆ นะกูว่าเนี่ย
บ้า ตัวจริงเขายุ่งอยู่ นี่พวกเขาไปโชว์ไง
อ๋อ เขาไปโชว์เหรอ ว่าแต่ว่าใครถ่ายวะ
เป็นกำลังใจทุกคนครับ มีสุภาษิตเขาว่าไว้ จำไว้นะครับ ได้ดีอย่าไปเล่า ถึงมีเรื่องเศร้าก็อย่าไปพูด ดีกว่าเขา เขาก็หมั่นไส้ พอยากไร้ เขาก็สมน้ำหน้า จริงไหม เพื่อนไม่จำเป็นต้องมีมาก เพราะตอนเราลำบาก จะเหลือกี่คนที่มองเรา ตอนมีผลประโยชน์เขาเข้ามาหา แต่พอหมดผลประโยชน์ ไม่มีสักคน ทำดีกับคนไร้ค่า ทำให้ทำต่อถึงชาติหน้า เขาก็ไม่เห็นว่าเราได้ดี ถูกไหม
ไม่เคยคอยใคร จงทำมันไปให้ถึงที่สุด อย่ารอ
ให้กำลังใจทุกคนครับ ทำดีแค่ไหน ดีแค่ไหนก็มีคนอิจฉาอยู่แล้วธรรมดา